สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง พี ที บี สิบสาม เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เต้ก็มาหนีเหมือนเป็นหุ่นยนต์น่ะ มันเป็นตัวหุ่นยนต์น่ะน้องๆ ก็เดี๋ยวมาดูนะว่ายากง่ายแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเอาหลักๆแล้วนะ <coughs> obby อ่ะส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเหมือนเหมือนมันจะซ้ำกันมากกว่าไหมแต่ว่ามันจะย้ายย้ายตำแหน่งมากกว่าครับ เราก็มาดูนะว่ามันจะยากมีอะไรแปลกใหม่หรือยากแค่ไหนอ้าวอันนี้พี่เปิดไม่ได้เหรออ๋อมันต้องดันออกไปนะกดแล้วต้องดันออกไปนะครับ เออพี่ขอนอกเรื่องก่อนพอดีก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ที่ว่าเออแบบมาติดตามมาคุยด้วยมาอะไรด้วยนะ คือไอ้ที่พี่บ่นไปนะเรื่องวัยเด็กๆนะก็คือมันก็อีกเนาะมันอยากอยากจะให้น้องๆได้ได้ฟังเรื่องราวเออว่าอะไรประมาณเนี้ย ก็คืออย่างที่บอกอะครับอ่าเพื่อนดีๆอะคบไว้ครับน้องๆเพื่อนไม่ดีเราก็แค่ถอยห่างออกมาแต่เราไม่ต้องไปแสดงกิริยาว่าเราไม่ชอบเขานะอันนั้นมันก็จะเป็นภัยต่อตัวเราด้วยนะอันนี้พี่เตือนเฉยๆนะครับเพราะยังไงเราอย่าลืมว่าเราไม่ได้อยู่กับเขาแค่วันสองวันครับน้องๆเราต้องอยู่ยันจบชั้นเลยหรือไม่อาจจะขึ้นชั้นไปเราก็อาจจะอยู่แต่พี่บอกนะเอาตรงๆแล้วอะครับเพื่อนทุกคนนะเหมือนเพื่อนเราหมดแหละอาจจะมีการเข้าใจผิดหรือว่าอะไรแต่วันที่จะ รู้สึกว่าผูกพันกันมากที่สุดคือวันที่จบอะคือแบบจบป หกอย่างเงี้ยจบมสามจบมหกเออช่วงเนี้ยแต่พี่ถึงบอกว่าช่วงมัธยมอะอ่าเอาเอาประมาณปห้าปหก ถึงช่วงมัธยมถึงมหกช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่มีความสุขที่สุดแหละครับที่มีเพื่อนที่ดีมีความสุขที่สุดที่ไม่ต้องคิดเรื่องอะไรมากแต่พอน้องขึ้นมหาลัยมันจะเป็นอีกเจนหนึ่งเลยครับมันจะเป็นอีกสังคมที่มันเป็นผู้ใหญ่แล้วมันจะเจนพี่ถึงบอกวัยมัธยมเนี่ยเอาช่วงตัดเลยเอาแค่วัยมัธยมเป็นช่วงเนี้ยที่มีความสุขที่สุดและสนุกที่สุดจริงๆพี่ยังอยากจะย้อนกลับไปเลยนะ <laughs> อ่ะมาดูเกมกันดีกว่าอันนั้นเรื่องไว้เดี๋ยวไว้ว่างๆพี่มาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าโฉช่วง ไอ้เด็กๆพี่ก็เอาเรื่องอยู่แหละครับ แต่อันนี้เดี๋ยวมันจะนอกเรื่องนอกเกมไปมากไปกว่านี้เนาะอ่ามาดูเกมอ่าอันเนี้ยพี่รู้สึกว่าเป็นเกมที่แมปที่เดี๋ยวพี่อาจจะให้ ให้อันดับต้นๆเลยนะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าแมปเนี้ยคือน้องๆทุกคนเล่นได้ครับ ที่บอกว่าเล่นได้เพราะว่าไงนะอ่ะเดี๋ยวน้องไปดูเรื่อยๆนะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าเขาเล่นเหมือนเอื้อให้เด็กให้เด็กๆได้เล่นคือพี่จะบอกว่าเกม Roblox อะครับมันเป็นเกมที่เด็กตั้งแต่ห้าขวบขึ้นไป เออซึ่งซึ่งถ้าเอาจริงๆแล้วว่าเด็กในวัยประมาณห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบในช่วงเนี้ยจะเล่นในเกมพวก obby เยอะอ่ะไอสิ่งที่พี่เจอนะแล้วถ้า obby อันไหนที่มันยากเกินไปอ่ะพี่เห็นแล้วสังเกตเด็กหลายๆคนนะเขาอยู่เกมไม่ถึงประมาณไม่ถึงห้านาทีไม่ถึงสามนาทีเพราะเด็กพวกเนี้ยในวัยเขาเขาจะเปลี่ยนเกมบ่อยครับแต่ถ้าอันไหนที่เขาเล่นได้แล้วเขาถูกใจอ่ะพี่ว่าเขาจะอยู่กับเกมนั้นนาน อันนี้ในความคิดพี่เองนะแล้วพี่รู้สึกว่าเกมอ่า map เนี้ยเป็น map ที่สำหรับเด็กเล่นได้ครับเพราะว่า เดี๋ยวน้องๆดูนะว่า อ่ามันจะมีช่วงไอ้ตรงที่เวลาเราเรากินสปอนเซอร์ใช่ป่ะไอ้ไอ้สายฟ้าสายฟ้าดิไอ้สายฟ้ากระป๋องเหลืองอ่ะซึ่งตรงนั้นน่ะมันจะเป็นพีคเลยนะถ้าเด็กบางคนเล่นเก่งก็จะเก่งมากครับแต่เด็กบางคนที่กระโดดไม่เป็นจังหวะไม่ได้หรือบางคนที่แบบคือน้องยังตัวเล็กอยู่คือยังน้อยอยู่ก็จะกระโดดกระโดดโดยที่ไม่เดินไปข้างหน้าก็อาจจะร่วงอะไรประมาณนี้คือเด็กก็อาจจะเบื่อได้ในเมื่อเขาไม่ผ่านด่านนู้นเนาะแต่ไอ้แมปเนี้ยนะคือมันพีคมากน้องๆให้น้องๆมาดูนะคือแบบพี่แบบเอ้ยอึ้งเลยว่ะเออแล้วพี่เข้าใจเลยว่า แบบเนี้ยพี่แนะนำเลยครับ ให้เป็นอันดับต้นๆเลยอาจจะเป็น the best เลยก็ได้นะดูนะครับน้องๆพี่กินแล้วนะอันนี้มันต้องกระโดดนะอ่ะดูนะดูเอา ไม่มีหลุมครับน้องๆเนี่ยตอนแรกพี่ก็งงนะเอามันมันยังไงวะเนี่ยฮะ <laughs> นี่วิ่งยาวๆเลยกินสปอนเซอร์เสร็จวิ่งอัดยาวเลยครับน้องๆไปเลยไม่มีหลุมแน่นอนเห็นไง เออดูดิคือพี่ว่าน้องๆเล่นได้หลิงบอกเลยว่าแบบโอเคเลยไม่ได้ยากไม่ได้ยากเลยครับเนี่ยถึงแล้วเห็นเปล่าเพราะว่าตอนไอ้พ่นเขียวๆออกมามันคือมันสุดของไอ้แมปที่มันจะใช้สายฟ้าแล้วเนาะถูกป่ะ อืมพี่แบบเออเว้ยยังมียังยังมาเจอแบบนี้นะพี่อันนี้พี่ให้ให้แบบโอเคเลยครับผู้พัฒนาเกมอันนี้พี่ให้ให้ดีเยี่ยมเลยอะถึงว่าคือเอาใจเด็กๆแฟนแฟนคลับเด็กๆเลยนะเดี๋ยวพี่จะตั้งไอ้คลิปเนี้ยไว้เป็น the best เลยนะ <laughs> คือแบบสำหรับน้องๆเออแบบเล็กๆเล่นได้เลยอะเอาจริงๆอะคือแบบพี่แบบเออพี่ชอบนะในส่วนตัวแล้วอะพี่รู้สึกแบบถ้าย้อนไปตอนเด็กพี่อาจจะอยากเล่นแนวนี้แต่อีกอะเนาะสมัยก่อนพี่มันไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะมันไม่ได้แบบเกมแบบไฮเทคเล่นในมือถือได้อะไรเนาะกว่าจะเล่น อ่า ต่อ ทีวีได้อย่างเงี้ยเราก็ต้อง ต้องทำการบ้านต้องอะไรหลายๆอย่างคือมันให้ต้องให้เคลียร์ก่อนไอ้จุดพีคนะที่เราจะได้เล่นเกมนานที่สุดคืออะไรรู้ไหมพ่อแม่ไปธุระครับน้องๆแล้วเราก็ได้อยู่บ้านเล่นเกมอันเนี้ยโป่งที่สุดแต่ถ้าแม่พ่อแม่อยู่ไม่ต้องกลัวเลยจำกัดชั่วโมง ชั่วโมงสองชั่วโมงแป๊บเดียวเขาจะดูหนังละ ไอเราก็นั่นแหละตามนั้นครับตามสภาพก็ไปนั่งเล่นอะไรต่อต่อแล้วกัน <laughs> แต่มันข้อดีของพี่มันยังดีไงเพราะว่าพี่ยังมีคอมเออพอเวลาเราเลิกเล่นเกมจากทีวีเราก็ไปเล่นคอมได้อะไรได้แต่ถ้า โอ้โหแบบถ้างั้นนะพี่ปวดหัวตายแน่เพราะว่ารุ่นพี่ตอนนั้นก็จะเป็นพวกลูกแก้วครับโดดหนังยางดิดลูกแก้วอ่าไพ่เขี่ยโงกุล <laughs> ซะส่วนใหญ่นะประมาณนั้นนะ แต่สมัยนี้ไอ้เรื่องการ์ดเรื่องอะไรที่โรงเรียนพี่ไม่รู้แล้วนะว่ามันจะมีอยู่หรือเปล่านะเพราะทุกวันนี้ก็ เอ่อเล่นเกมกันส่วนใหญ่ครับคุยกันเรื่องเกมเพราะว่าใครๆก็เล่นได้ไงมีโทรศัพท์ก็เล่นได้แล้วไงและ เอาว่าร้อยบ้านพี่ว่าให้ร้อยบ้านอ่ะมีโทรศัพท์ทุกบ้านนะบ้านไหนไม่มีคงไม่ใช่หรอครับเพราะว่าแต่ว่าอย่างสมัยก่อนของพี่เกมมันต้องเป็นเครื่องเกมแยกเนาะบางบ้านเท่านั้นถึงจะมีแต่พี่พี่ยังได้ ยังได้โอเคตรงที่ว่าเหมือนกับพ่อทำงานราชการนะพ่อพ่อพี่เป็นทหารเรือนะแล้วก็คือเหมือนกับเขาออกเรือไปอย่างเงี้ยเขาก็กลัวลูกจะไปทะเลถลายข้างนอกเนอะเขาก็เลยซื้อเกมให้เล่นที่บ้านอ่ะมันก็เลยเป็นผลพลอยได้ที่พี่มีเกมเล่นอะไรเล่นอะไรประมาณนี้มั้งนะในส่วนตัวพี่นะพี่ก็ไม่รู้นะครอบครัวอื่นเป็นไงนะครับน้องๆแต่ในครอบครัวพี่เป็นแบบนี้ไงก็คือแม่ก็อยู่กับน้องเออส่วนพี่ก็อ่าอยู่บ้านคนเดียวอย่างเงี้ยก็มีเกมเล่นอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็คือพ่อซื้อเกมอะไรให้ให้เล่นอะไรไว้ที่บ้านแต่ถามว่าเราก็แอบไปเล่นร้านเกมอยู่ดีแหละ <laughs> เพราะว่ามันไม่สนุกมันเล่นบ้าบออยู่คนเดียวแหกปากอยู่คนเดียวที่บ้านมันก็ยังไงอยู่แต่พอเราเลิกเล่นจากร้านเกมเราก็มาเล่นต่อที่บ้านมันก็มีความสุขในหลายๆแบบเนาะมันก็ต่างกันข้าวพี่จากจะต้องกินเป็นเวลามันก็ไม่ใช่ไงมันก็แล้วแต่เราแล้วเพราะเราใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอะไรประมาณเนี้ยแต่ถามว่ามันก็ได้อย่างเสียอย่างครับน้องๆอยู่กับพ่อแม่ก็มีความสุขในอีกแบบนึงแต่ถ้าไม่อยู่กับพ่อแม่มันก็มันก็อีกอย่างนะมันมันได้อย่างเสียอย่างอ่ะพี่บอกตรงเลย พี่ถึงบอกแล้วเดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวพี่มาเล่าให้ฟังดีกว่ามาเล่นเกมใกล้จะจบแล้วเนี่ย อ่าอันนี้ mini boss ไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะแต่มันชื่ออะไรอมรอะไรไม่รู้นะอมอนมั้งอมอนอมอนอมรเนี่ยประมาณเนี้ยแต่ถ้าชื่ออมรจะเหมือนไทยเกินไปอ่ะอมอนแล้วกันนะอมอน ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเนี่ยอ่าพอเราโดดลงไปนะครับเราปีนนิดเดียวเราก็เจอบอสละคือ map เนี้ยเห็นป่ะถ้าเอาจริงๆแล้วว่าตอนนี้ยังไม่ถึงแปดนาทีเลยนะคือจะจบเกมเลยนะซึ่ง map เขาง่ายครับมาง่ายสำหรับน้องๆเลยนะ เออเดี๋ยวพี่พี่ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีนะน้องๆจะได้เห็นนะที่เล่นแบบเล่นง่ายๆเออคือด่านเขาง่ายมากอะคำว่าง่ายคือง่ายของเขาเลยอะ เออคือแบบเล่นได้ทุกอันเลยไม่ต้องออกความอะไรโอ๊ยพี่ลืมไปนะเนี่ยไอ้ map นี้พี่ไม่ชอบเลยต่อให้มันจะยากง่ายไงก็แล้วแต่เลเซอร์เนี่ย ดูดิ วืดแล้วพี่ชอบตายเพราะเรามองไม่เห็นตัวละครเราไงเราก็ไม่รู้ว่ามันจะล่องลอยหลบยังไงนะเออประมาณนี้ อ่ะจืดจืดเย้ย อ่ะโอเคครับ บาย เดี๋ยวเรามาดูนะว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวเราถึงอันนี้เสร็จเราถึงบอสละ ก็ใกล้แล้วนะตอนนี้ใช้เวลาเพียงอะไรแปดนาทีแปดนาทีเองนะก็คือจบแล้วนะครับแป๊บเดียวแต่มาตรฐาน โอ บี ก็ประมาณนี้แหละแต่ถ้ามันเป็นมีสายฟ้าอะไรมันก็อาจจะนานกว่านี้หน่อยครับอ้าวแล้วพี่จะวิ่งทำไมวะเนอะ ยืนเฉยๆดีกว่าเนอะน้องๆ เพราะดูแล้วไม่เขาไม่น่ายากอะยืนยิงเลย แล้วเดี๋ยวถ้าตายก็ยิงอีกรอบหนึ่งก็น่าจะจบน่าจะเคลียร์แล้วแหละ แต่ว่ามันยังดีนะตรงเนี้ยที่พี่ชอบตรงอะไรรู้ไหมคือไอ้ map ห้า map สี่ห้า map ที่พี่เล่นมาอย่างเงี้ยพอเรายิงบอสเสร็จใช่ป่ะพอเราขึ้นรถคือถึงเลยแต่บางอันนะคือมันจะต้องขับรถไปใช่ไหมแล้วมันจะมามีกระโดดไอ้เหล็กอะไรที่มันจะต้องขึ้นฮอหนีอ่ะซึ่งอันนั้นนะโอ้โหพี่รู้สึกว่ามัน คือมันจะจะถึงอยู่แล้วอ่ะแล้วไปกระโดดท่อท่อก็ยากยากประมาณเนี้ย ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวถ้าน้องๆเล่นแล้วจะรู้เองครับ ก็ลองดูนะว่าอะไร โอ้ยอันนี้มีขึ้นจานบินด้วยนะ เดี๋ยวดูดีว่าจะถึงหรืออ้าวถึงเลยครับ โอเค คลิปนี้พี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณน้องๆที่ติดตามทุกคนเลย และที่มาเม้นต์มาน่ารักมากเลยครับ ขอบคุณมากครับที่มาคุยกันนะ คลิปนี้ไปก่อนละครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับน้องๆ